เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะไม่มีไม่ได้เลยนะสีทองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตัวนี้คือ MSN 00100 นะครับ HYAKU-SHIKI AEUG Attack Use Prototype Mobile Suit นะครับผมนี่เฟี้ยวมาเห็นป่ะโอ้โหเป็นสีทองเลยเฮ้ย นี่ดูด้านหน้าดิดูด้านหน้าดิ นี่ เห็นป่ะเป็นสีทองสวยเลยอ่ะตัวนี้คือมันจะเป็นอะไรยังไงประวัติเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะฮะผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับมี cockpit นักบินนะครับผมมีชุดเกราะโอ้โหเท่ดีว่ะขางอได้
Okay.
ปลายเท้างุ้มได้ตลอดเลยนะฮะจัดท่าได้หลายท่านะครับแกดูดีกว่า เขาให้นี่ ดูนี้ นะ ในกล่องมันก็จะมีมา3ถุง4ถุง5ถุง6 7 8แกดูทีละอันดีกว่า นะนี่ ปั๊บเขาให้ เฟี้ยวนี่ก็จะเป็นชุดพวกข้อต่อนะครับผม นี่ เป็นแบบสีทองเลยโคตรเท่ นะฮะดูคร่าวๆกันดีกว่านี่เนื้อสีทองนะดูช่วงกระโปรงช่วงสีค่อนข้างเท่นะเป็นทองด้านๆนะครับผมนะฮะเอามาดูเร็วๆเลยก็คือว่าจะมีโครงในโครงนอกนะครับผมนะฮะนี่ นะฮะดูดิอะไรที่เป็นสีทองนะชุดเกราะที่เป็นสีทองนะโคตรเท่เลยนะฮะ นี่ นะฮะอันนี้ก็จะมี1 2 13 แผ่นเองตัวนี้นะนี่ประกอบเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ให้กู โอ้โหมันเท่จริงเลยมันก็จะบอกว่าประกอบ1 2 3 4นะครับคู่มือในการประกอบนะครับมันก็จะบอกว่าตัวนี้มันเป็นยังมายังไงนะฮะแล้วก็นี่ด้านในประกอบเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับผมมีปืนมีอะไรมาให้ แล้วก็คู่มือนะครับสติกเกอร์มีมาให้เดียวนะครับผมเป็นสติกเกอร์เงาๆนะครับแล้วมีสติกเกอร์ขูดมาให้ด้วยนะครับผมโอ้ยประกอบดีกว่าประกอบดีกว่าตัวนี้ อยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะเท่ดีเห็นไหมทองทองเนี่ย ไปดู speed build การประกอบดีกว่าเสร็จแล้วมาดูรายละเอียดของมันว่ามันถูกสร้างมาเมื่อไหร่แล้วก็ประวัติของมันโดยคร่าวๆนะครับผมแล้วที่สำคัญคือเดี๋ยวมาดูว่าลองแปลงร่างหรือว่าขยับขยับเนี่ยมันเป็นไงระบบข้อต่อหลังจากประกอบแล้วเนี่ยมันคุ้มไหมนะฮะกับตัวนี้นะครับเป็น Master Grade นะครับ1:100นะครับผมอ่ะไปดูประกอบกันเลยดีกว่าไปเลย เฮ้ยประกอบเสร็จแล้วถือว่าชอบมากเลยนะนี่ตัวสีทองเลยนะรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะมันเป็นสีทองแบบสีทองด้านๆเลยประกอบก็ประกอบไม่ได้ยากมากใช้เวลาประกอบอยู่ประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เหมือนกับ limited อะสีมันสวยดีผมบอกได้เลยคือต้องมีนะใครมีกันดั้มนี่คือต้องมีเลยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะเดี๋ยวดูรหัสมันนี่อะไรวะ MSN 00100 HYAKU-SHIKI นะครับผมอ่ะเรามาดูตัวมันดีกว่านี่ มีปืนมาให้นะนี่แขนนะดูเห็นไหมแขน ปรับระดับปรับอะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะตรงนี้ปรับได้คอเนี่ย นี่แหงนได้อย่างนี้เลยนะก้มนะหมุน นี่แขนงอได้นี่ นะฮะนิ้วนะฮะ เห็นไหม เห็นนิ้วไหม <laughs> นะปรับได้นะ เฟี้ยวเฟี้ยวตรงนี้ก็ปรับได้ ละเอียดเหมือนกันนะฮะ แขนขาเรามาดูขานี่เห็นไหม งอ นี่งอได้อย่างนี้เลย นะครับข้อนี่บิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็ขยับได้ปึ๊บ รายละเอียดดีนะข้างหลังนี่ ปีกนี่ขยับได้ นี่อย่างนี้ได้เลยนะ ปึ๊บหมุน รายละเอียดได้ ก็ถือว่าเจ๋งดีเจ๋งดีนะรายละเอียดดี นะครับผมยืนนี่ต้องบอกว่าแล้ว MSN 00100 ตัวนี้นะฮะมัน ค่อนข้างมีเอกลักษณ์มาตรฐานเป็นอย่างดีเลยสำหรับสีมันนะฮะเรามาดูรายละเอียดดีกว่าว่าตัว HYAKU-SHIKI เนี่ยความเป็นมาของมันเป็นยังไงนะครับคร่าวๆนะเรามาดูกันนี้มีบทบาทสำคัญเหมือนกันนะในการ์ตูนญี่ปุ่นอนิเมะซีรีส์นะ Mobile Suit Gundam Zeta นะครับผมและเป็น Mobile Suit กันดั้มที่ออกแบบโดยมาโมรุนากาโนะนะครับซึ่งเฮียกุเนี่ยเป็นแบบที่100พอดีนะครับผม00100นะฮะจริงๆแล้วเฮียกูเนี่ยชื่อเดิมคือเซต้ากันดั้มนะซึ่งเป็นหนึ่งใน mobile suit ต้นแบบของ NSZ 006 เซต้ากันดั้มที่แอนนาฮามอิเล็กทรอนิกส์พัฒนาขึ้นมาแต่หลังจากที่ทดสอบและพบว่ากลไกที่ใช้ในการแปลงร่างเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพพอจึงได้รับการดัดแปลงเป็น mobile suit แบบปกติและใช้โครงสร้างแบบ Movable ศึกษามาจาก rx78 นะครับซึ่งเป็นตัวกันดั้ม Mark II และตั้งชื่อใหม่เป็น HYAKU-SHIKI นะครับตามรหัสของเครื่องเลยเกราะของ HYAKU-SHIKI ตัวนี้เป็นสีทองฮะเป็นสีของ Anti-Beam Coat ซึ่งทำให้เกราะของ HYAKU-SHIKI เนี่ยสามารถทนการโจมตีพวกอาวุธ beam ที่ไม่รุนแรงมากได้นะครับที่หลังของมันเนี่ยก็มีเกราะปีก wing นะ glider ซึ่งช่วยในการควบคุมในการเคลื่อนไหวระบบ AMBAC นะครับหรือ Active Mass Balance Auto Control นะฮะซึ่งติดตั้งท่อเสริมความดันเอาไว้นะครับและอาวุธที่มีอานุภาพมากที่สุดของ HYAKU-SHIKI ก็คือ Mega Bazooka Launcher นะฮะซึ่งเป็น beam cannon ขนาดใหญ่นะและมีท่อขับดันติดตั้งเพื่อให้เคลื่อนที่ไปได้และเป็นต้นแบบของ Hyper Mega Launcher ในของเซต้าและกันดั้มยาน FXA 08R Mega Rider ในภายหลังเมกาบาซูก้าเนี่ยมีอานุภาพมากพอที่จะทำลายยานของศัตรูได้โดยการยิงเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะแต่เนื่องจากใช้พลังงานมากเกินไปจึงเชื่อมต่อกับเตาปฏิกรณ์ของ mobile suit เครื่องอื่นและสามารถยิงได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะฮะ HYAKU-SHIKI เป็น mobile suit ประจำตัวของฟอร์โตวาจีน่านะจนกระทั่ง HYAKU-SHIKI ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากในการต่อสู้กับ AMX 004 คิวเบเล่นะฮะ HYAKU-SHIKI ได้รับการซ่อมจนสมบูรณ์แบบและมีการใช้งานต่อมาโดยไม่มีนักบินประจำนะฮะเรามาดูข้อมูลทางเทคนิคนะครับของ MFN 00100 นะฮะ HYAKU-SHIKI นะฮะข้อมูลของมันคือประเภทเนี่ยตัวของมันเนี่ยเป็นประเภท mobile suit รุ่นต้นแบบสำหรับโจมตีนะฮะความสูงของมันอยู่ที่ 18.5 เมตรนะฮะวัดถึงหัวด้านบนเลยนะครับผมแล้วก็มีขนาด 21.4 เมตรนะฮะรวมถึงตัวปีกมันนี่นะครับผมน้ำหนักของมันอยู่ที่ 31.5 ตันนะครับแล้วก็มีน้ำหนักสูงถึง 4.5 ตันนะในระบบเต็มพิกัดเลยเกราะของมันนะครับเป็นโลหะผสมกันดาเลียมนะฮะกำลังเครื่องของมันอยู่ที่ 1,850 กิโลวัตต์นะครับปืนของมันก็จะมีปืน 60 มิลลิเมตรนะครับ Vulcan Beam Saber Beam Rifle Kale Bazooka Mega Bazooka Lancer คุณสมบัตินะฮะ Anti Beam Code นะฮะนักบินคือพอโทวาจีน่าและบีจาโอเล็กนะครับผมและนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของ MSN 00100 นะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับก็นี่เราก็อยากให้มีข้อมูลในการเลือกซื้อหรือว่าข้อมูลว่ามันมาจากไหนมันอยู่ตรงไหนมันใช้ภารกิจอะไรนะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง HYAKU-SHIKI เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสีสันนะเฮ้ยจ้าบเลยบอกตรงเท่นะสีมันเป็นแบบสีด้านๆนะสีทองด้านๆคือไม่ต้องทำอะไรเลยประกอบเสร็จก็ถือว่าโคตรเท่แล้วคือตั้งโชว์ได้เลยนะตัวอื่นอาจจะเอามาตัดเส้นหรืออะไรตัวนี้ไม่ต้องทำเลยตั้งโชว์ได้เลย เจ๋งมากชอบสุดๆมีขนาดใหญ่กว่านี้ก็จะซื้อมานะฮะโอเคสำหรับตัว HYAKU-SHIKI ก็จบแล้วฮะเป็นรีวิวคร่าวๆนะไม่ว่าจะเป็นการประกอบแกะกล่องให้ดูรายละเอียดคร่าวๆเรื่องตัวมันประวัติของมันนะฮะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะจ๊ะนะจ๊ะคราวหน้าจะประกอบตัวไหนหรือว่าจะทำตัวไหนให้ดูใครอยากประกอบตัวไหนก็คอมเมนต์มานะฮะเราก็จะหามาให้นะครับผมนะวันนี้ไปก่อนชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ subscribe ไลค์แชร์จำเอาไว้และกดให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้จะมาประกอบตัวไหนมาดูกันอีกทีวันนี้ไปแล้วครับจบแยก
ผู้จัดการ